Good morning เพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มาทานข้าวด้วยกันเด้อจ้าเพื่อนๆ มากินอาหารเช้าด้วยกัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้ออาหารเช้าจ้า อาหารเช้าเนาะจ้ะเนาะ มากินอาหารข้าวกินข้าวนำกันจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้า Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้า วันนี้ก็ มาทานข้าว มากินข้าวทั้งนอกบ้านนะจ๊ะเนาะ breakfast จะอาหารเช้านะจ๊ะ Big American Breakfast เนาะจ้ะเนาะ Big American Breakfast เนาะจ้ะเนาะ จ้าเพื่อนๆจ๋ามากินข้าวนำกันเด้อจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้า ร้าน Coffee Shop น้องอ้อย Coffee Shop จ้ะ น้องกุ้งคนสวยเป็นเชฟนะจ๊ะนะ น้องกุ้งคนสวยเป็นเชฟนะจ๊ะ จัดให้นะจ๊ะนะ